สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC พี่เห็นเห็ดอะไรไม่รู้มันขึ้นตามราวนี้ค่ะ FC นี่ นี่ มันขึ้นตามนี่เลยนะ ดินแบบนี้เนี่ย เยอะเลยนะอยู่ฝั่งนั้นอะ แต่เราเข้าไปไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าเขากั้นอันนี้ ไม่ให้เราเข้าค่ะ FC แต่ว่า โอ้โห มันเห็ดน่ะ เห็นไหมคะน่ะ น่ะ ตุ่มปุ่มตุ่มป่ำเต็มเลยค่ะ FC น่ะ เห็นไหมน่ะ นี่ค่ะนี่ เดี๋ยวพี่ก็กลัวช็อตเนาะ แต่ว่าคิดว่าไม่ช็อตหรอกนะ นี่ค่ะนี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ เนี่ย นี่แล้วก็นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลย FC ที่มันอยู่ในนั้นน่ะ ในคอกวัวค่ะทุกคน นี่เขาไม่ให้เราเข้าไปรบกวนนะคะ แต่ว่า โอ้โห มีกวางด้วย ใช่เปล่าวะ เหมือนน้องทรายอะ อุ้ย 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 มันดุเราแล้วค่ะทุกคน นี่เขาเขียนป้ายห้ามให้อาหารหมานะคะนี่ นี่ เอ้ย ม้า <laughs> นี่ เดี๋ยวเรากลับไปทางนั้นดีกว่า เราอย่าไปกวนเลยเขตของเขานะคะทุกคน นี่โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ โอ้โห เดินทั่วเลย เห็ดอะไรวะ เดี๋ยว เห็นอยู่ นี่ตรงนี้มันน่าจะมีเห็ดขึ้นนะ นี่เห็ดอะไรนี่ นี่ นี่เห็ดอันนี้มันกำลังขึ้นแล้วนะ FC นี่ เห็ดดำๆ เนี่ย มันกำลังขึ้นแล้วนะ นะ โอ้ย สวย นี่ค่ะ โอ้โห บรรยากาศน่าเดินหาเห็ดมากเลย แต่ว่าเรามาคนเดียวนะคะ FC นี่ เราต้องเดินไปตามทางนะคะ ถ้าไม่อยากจะลุยนะคะ FC เพราะว่าเราต้องระวังด้วยนะคะ ตรงที่เราไม่ลุยเนี่ย ตรงที่ไม่มีคนเดินนี่มันจะมีหมัดนะคะ FC นี่ นี่ก็เห็ดค่ะนี่ นี่ นี่ มีแต่เห็ดพิษค่ะ FC นี่ตรงที่ โอ้โห เห็ดอะไรนี่ เห็ดคอยาว นี่ FC นี่ ปาด งามคัก งามคัก งามแน่ ถ้างามๆ แบบนี้ไม่ต้องคิดเลยค่ะ FC อ้าว แล้วเห็ดดำๆ นี่มันคือเห็ดอะไรคะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณแก้วนี่ คุณแก้วเห็นไหมนี่ เห็ดดำๆ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูนะ อุ้ย เห็ดดำๆ นี่มันคือเห็ดอะไรคะคุณแก้ว นี่ อุ้ย ขามันยาวนะ นี่ ขามันยาวมากเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ เห็นดอกเดียวค่ะทุกคน เห็นดอกเดียวค่ะ มันน่าจะมีหลายดอกนะ ถ้ามันเป็นเห็ดที่กินได้นะ แต่เราอย่าอยู่นานค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ เพราะว่าถ้าไม่มีคนเดินมาเยอะๆ นี่ มันจะมีหมัดค่ะทุกคนนะ มันจะมีหมัด เราต้องอย่านิ่งค่ะทุกคน โอ้โห มันน่ามีเห็ดมากเลยป่าเนี้ย แต่ว่าใบไม้มันร่วง เนี่ย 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 เจออีกแล้วค่ะนี่ นี่ โอ้ย อันนี้ไม่ใช่หรอก อันนี้มันแก่แล้วมันเลยดำ โอ้ย มันเป็นเห็ดไอ้นี่ ไม่ใช่เห็ดไอ้ที่เขาพูดถึงเลยอะไรนะ ขาดำบ่ เห็ดขาดำกำลังขึ้นบ่ โอ้โห น่าลุ้นมากค่ะ FC เนี่ย ไอ้เห็ดดำๆ อย่างนี้มันไม่ใช่เด้ มันไม่ใช่เห็ดแก่เด้ มันเป็นเห็ดอ่อนเด้นี่ นี่ โอ้ย เราอยู่ไม่ได้ นานไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนเราต้องรีบออกค่ะทุกคน เพราะว่าพี่มาคนเดียวเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาอีกค่ะทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาอีก โอ้โห เห็ดอันนี้ก็เยอะนะ เห็ดไอ้แดงๆ อย่างเงี้ยเยอะมากนี่ เห็ดแดงๆ อย่างนี้เยอะมากนี่ นี่ นี่ กำลังออกเลยเยอะแยะเลยค่ะนี่ เห็ดแดงๆ อย่างนี้นี่ นี่เห็นไหม FC นี่ นี่ มันขึ้นมาเป็นฝูงเลยนะคะ เห็ดอันเนี้ย เห็ดแดงๆ เนี่ย นี่ค่ะ แต่มันไม่ใช่เห็ดกินแน่นอน สรุปก็คือไม่ใช่เห็ดกินแน่นอน นี่ก็เห็ดดำๆ นี่ก็กำลังออกเลยนี่ เนี่ย เนี่ย เห็ดแดงๆ อย่างนี้เยอะมากนี่ นี่ นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะ แต่ไม่เห็นมีไอ้ตัวนี้กินเลย ก็แสดงว่ามันเป็นพิษค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่ นี่ เยอะแยะมากมาย มันเป็นพิษ มันเป็นเห็ดพิษ นี่ นี่ค่ะ เห็ดพิษทั้งนั้นเลยนี่ เห็ดพิษค่ะ FC นี่ โอเคค่ะ FC พี่อยู่ในป่าคนเดียว นี่ และนี่ก็เห็ดพิษนี่ นี่ขึ้นเต็มเลยนี่ นี่ มีแต่เห็ดพิษเว้ยบ้านพี่นี่ แม่ ไม่มีเห็ดดีเหมือนคนอื่นเขามั่งเลยนะ มีแต่เห็ดพิษ อุ้ย ไปทางไหนกันดี ไม่ได้ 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 ต้องถอย ถอย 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 เราไปทำทางนั่นดีกว่าค่ะ ทุกคน นี่ โอ้โห เจอเห็ด เจอเห็ดดำๆ นั่น ยังใหญ่เลยอะ เห็ดมีแต่พิษ อุ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นป่าเห็ดทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าเรามาช้าไง นี่ เรามาช้าค่ะทุกคน เพราะว่าเห็ดมันเยอะมากนะ แต่มันเป็นเห็ดที่เรากินไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่านี่ โอ้โห ถ้าเห็ดพวกนี้ขึ้นนะ เนี่ย เห็นไหม FC เนี่ย มันก็จะต้องมีเห็ดไอ้นั่นแหละ เห็ดผึ้งหวานเขานั่นแหละ แต่ว่าเรามาไม่ถูกฤดูของมันนะคะทุกคน มันวายไปแล้วเนาะ เนี่ย มันวายไปแล้วนี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ FC นี่ นี่ เนี่ย เห็ดผึ้งอ่ะ เนี่ย มันวายไปหมดแล้ว FC เรามาช้า เรามาช้าไป เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมานี่เลยค่ะทุกคน นี่จะพาเพื่อนมานี่เลย นี่ดูเลย เอาแต่แถวนี้ก็โหสุดยอดแล้ว นี่ โอ้โห นี่เห็ดอะไรอีกแล้ว นี่ นี่ FC นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ นี่กำลังตูมๆ เลยนี่ เห็นไหมนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ บานแล้ว นี่ นี่ โอเค ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย มันเหมือนเห็ดขอนเด มันเหนียวเด มันออกเหนียวเหนียวเดทุกคน เสียงอะไรวะอยู่บนนั้น โอ้ย มันเป็นป่าเห็ดทั้งนั้นเลยน่ะ แต่เรามาไม่ทันนี่ โอ้ย เดี๋ยวคราวหน้าเรามานี่เลยนะ เห็ดเยอะแยะเลย แต่ว่ามันเป็นเห็ดพิษ ถ้าเห็ดพวกนี้ขึ้น เห็ดอื่นก็ต้องขึ้นสิ ใช่ไหม FC เห็ดกินก็ต้องขึ้นด้วยเนาะ พี่ว่านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า นี่ เราเดินไปทั่วเลยนะวัน หาทางออกให้เจอนะ โอ้โห บรรยากาศน่าให้มากเลย แถวนี้น่าหาเห็ดมากเลยค่ะ FC นี่ อ้าย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เนี่ย เห็ดแบบเนี้ยมันเป็นเห็ดไอ้นั่นบ่ ฮะ เนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรเกาะกระโปรงพี่ เนี่ย เห็ดสีขาวนี่ก็ขึ้นเยอะแล้วนะ FC นี่ เห็ดสีขาวๆ นี่ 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 เห็ดสีขาวๆ นี่ขึ้นเต็มเลยนี่ แล้วก็สีเหลืองสลับกันเนาะ FC เนาะ นี่ค่ะ นี่เห็ดสีขาวๆ งี้ขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นเห็ดใหม่เนาะ นี่ นี่ โอ้ย พี่ไม่ดูแล้ว มันมีแต่เห็ดไอ้นี่แล้ว มีแต่เห็ดพิษแล้ว ดูไปก็มีแต่เห็ดพิษ ไปก็มีแต่เห็ดที่เราไม่รู้จักนะคะนี่ เห็นไหม FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC นี่ อย่าเพิ่งเบื่อเห็ดเด้อ เดี๋ยวเห็ดหมดแล้วก็มีแต่หิมะตกแล้วทีนี้ <laughs> ไม่มีอะไรถ่ายแล้ว มีแต่หิมะ นี่ โอ้ มันน่าจะมีเห็ดนะ แต่ว่าเรามาไม่ถูกฤดูมัน ดูนี่ นี่ค่ะ FC นี่ เห็ดเต็มเลย นี่ นี่เห็ดที่เรากินไม่ได้นะคะนี่ เต็มเลยค่ะ FC นี่ นี่ นี่ขึ้นเต็มเลย เป็นฝูงเลยนี่ นี่ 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 ดู นี่เห็ดดำๆอย่างนี้มันเริ่มขึ้นแล้วเดนี่ มันสีดำนะคะ FC นี่ มันเป็นเห็ดสีดำนะคะนี่ นี่เต็มเลยเห็นไหม FC นี่ นี่ เต็มเลย โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย